สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire มีคนขอมาเยอะนะครับให้ผมเล่นเกม Free Fire นะครับ วันนี้นะครับผมก็จัดให้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้ผมเป็นมือใหม่ปกติผมจะไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเกม Free Fire ผมจะเล่นเป็นเกม อาร์ วี อะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกม Free Fire ที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นผิดเล่นยังไงปลาเพี้ยนยังไงก็ขออภัยนะครับ ผมจะพูดสไตล์เลยนะครับ
ไป
มันไม่ค่อยเก่งนะครับ เกมนี้นะครับ
กระโดดก่อน ใส่หัวเล็กเลยได้
First blood. Double kill. Triple kill.
เล่นขี้โกง เนี่ย โอ้โหขี้โกงเลย มาตั้งหลังตั้งเลยนะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อเลย เออ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
ไม่ได้ แค่เองบอกแล้วสู้ไม่ได้
โอ้ my god ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไป
เรา
ต่อไปนะครับ บอกเลยครับว่าผมเล่นไม่เก่ง
เราขึ้นเหนือคนเลย เท่ไหมเราเป็นราชา เราเป็นราชา เอ้าต้องเตะ โอ้ตายเลย
วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเอาใหม่นะครับ รอบนี้พอดีเบ็ดเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะครับ รอบหน้าผมจะเอาจริงนะครับ รอบนี้เบ็ดเหลือน้อยเลยครับ ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ รอบหน้าผมจะมาเล่นใหม่นะครับ